ทีมงานเฮาไปก็มีอยู่3คนเนาะ นี่ บรรยากาศอยู่เทิงก็คือมืดตึบเนาะ เมฆหมอกเนาะ นี่ก็คือหมากส้มโอเนาะ
ไปดูตึกไป
เรียบร้อย
ไม่ นี่ทุกคน
ดอกตะป่าเลย
อายุ
ผู้คน กล้วยตัวมันสุกเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะ ตัดเอาเลยนะ ทำกบาล นี่ทุกคน หมากคุ้ง มันดกเต็มต้นเลยค่ะ ปอ นี่ เพิ่นจะทาง ต้นมะคุง เพราะว่ามันหก
งามได้เสร็จกับ หอม
เลย
ไปเลย
ปลา ส่วนมักพริกกะหกขนาดเนาะ บ่ได้ไปเป็นอาทิตย์แล้ว
เอาน้องแค่ ไปหมักขึ้นอะไรไป ไปต้มเนาะควันจะแป๊บไปต้มเนาะ บ่เคยไปยามช่วงก่อนนี่เคย มาช่วงนี้ บ่เคยจักเทื่อ ตกขนาดความ
ก็มีสวนอ้อยเนาะ
เอ้ยเคยถ่ายคุณแต่
แต่ว่ามันหกแล้ว บ่ได้ไปยามเป็นเดือน
เป็นตึกที่ตัวมันคือเสียงมัน
มื้อนี้เวลาเราจะไป ยามแล้วก็ไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง
เอ้ยตาว เตะเจียงรักยา
ไหนเอาไว้ อ่า
ตาวบ่ของเซ่ ดูเอาตาวเน็ตมือ
จะเดินนนี่อ้อยลมนะทุกคน จะได้ อาด มาเบิ่งนี่ หนูกินอ้อยเนาะ
โอ้
นี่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  นี่
เนาะ
โอ้ไปกับดักนี่คักอยู่ดอก
อ๋อ
นี่เห็นบ่ เอายังไกล เมื่อกี้กินนะทุกคน
นี่
อ้อย
ปลาทุกคน
แต่ดนเนาะ เป็นดนแท้แต่ว่าโตเมื่อกี้บ่ดน
นี่ หนูกินโอ้ อ้อย
นายเด็กกันเนี่ย
เอ้ยตาว บาทกระทาโก
อุดะ
โอรันละกะ
เราจะเด็ดเอาหมากพริก
ที่จะบาไป บังตระบัง
ย่างนุ่ม
นี่คือสัญญา ได้ปะดาว ปะไงเดจันมาอาย
โอ้
สุกแล้วนะทุกคน น่าจะกินเลย ครับ ไปตีน้ำก็ได้บางหม
นี่ ของป่า เฮาจะมาเฮ็ดอาหารอยู่บ้านเนาะ โอ้
นอกไปไทย บอยไทย
ไปพัก
ดอกราวบ่ อาบัง เนาะ ราวงา
เนาะ หมากเผ็ด
นี่ผลงานเนาะ
ได้มันเด้
โอ้ยจะเป็น
ไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนมันเนาะ เราจะไปขุดมันนะทุกคน นี่
ไก่ถ่ายอ่ะ ตะกะ เนี่ย เอ้ยเอา ไอ้มันเนาะทุกคน
เดี๋ยว
Yeah. จะยัดมันใส่สอบนะทุกคน
ข้าวมัน ปนกับกล้วยนะ
เดี๋ยวหมูให้เละ เอาผ้าแบบนี้แหละ โอ้ผ้าก็บ่เข้าปานใดนะทุกคน มันตัวหนักถ่าย
คนละตรบาลกะลาว
จะมีเขาใส่น้ำตาลเนาะจักหน่อย ถ่ายเจิมแม่เลี้ยงเพราะว่าเนื่องจาก
มัน
ตัวแม่มันตายเนาะ มีเจ้าของ
เดี๋ยวไปดังพระจีสิพัน
พวกกระเทียมของเราปลูก
ดำเลยเนาะ
เราสิตำเลย
ที่มึงบาให้ตาย
โอ้ ฮ้อนนะทุกคน ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย นี่ ปอกแบบไวๆเนาะ หน่อนี่ คักสุด ใส่ผงชูรสเนาะ พอ ใส่หลาย
นี่ใส่เกิน
บัลไก่ นี่ตำเลย ตำกับเปลือกของมัน จอก
ลงเคียง
มันบ่จะ ฟองเนาะทุกคน โอ้ ฮ้อนขนาด เอ้ย มาดูกันนี่ ว้าว นี่ น่ากิน
นี่อาหารตอนเพลนะ นี่ทุกคน อาหารตอนเพลนะ มา มา
มา มาทุกคน มากินข้าวเพลเนาะ ข้าวของเฮานี่แหละ มันกับอันนั้น
แซ่บทุกคน
จ้ำแบบนี้ โอ้ แซ่บขนาด ไปยังเป็นได้ละกัน
เตริมจะลงจาน
แซ่บเนาะทุกคน เดี๋ยว
ได้ ไปกินหมดเย็น